คำถามยอดฮิตนะคะทุกคนที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าอยากจะมาทำงานที่ออสเตรเลียเริ่มต้นยังไงดีนะคะ วันนี้นะคะฝนมี 4-5 ประเภทวีซ่านะคะที่สามารถทำงานได้ในประเทศออสเตรเลียนะคะวีซ่าประเภทที่1นะคะก็คือ Work and Holiday Visa นะคะวีซ่าตัวนี้นะคะสามารถเข้ามาทำงานแล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวได้นะคะในประเทศออสเตรเลียวีซ่าตัวนี้นะคะรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยจะเปิดรับสมัครนะคะปีละ 2 ครั้งนะคะ รอบแรกเปิดรับอยู่ที่ช่วงเดือนมกรากุมภานะคะ รอบที่2นะคะเปิดรับอยู่ที่ช่วงเดือนมิถุนากรกฎานะคะ อันนี้ก็เขาน่าจะใกล้ประกาศที่จะเปิดรับสมัครรอบ 2 แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูนะคะที่เว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะเป็นขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ ส่วนวีซ่าที่2นะคะก็คือวีซ่านักเรียนนะคะวีซ่าตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะ แต่ว่าวีซ่าตัวนี้นะคะก็เป็นวีซ่าที่มีคนสมัครเข้ามามากที่สุดนะคะ แล้วก็ทำงานในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็มีหลายคนนะคะที่ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจ มีหน้าที่การงานประจำที่ดีนะคะ ด้วยเริ่มต้นที่วีซ่านักเรียนตัวนี้นะคะ วีซ่าต่อไปนะคะก็คือ Skill Visa นะคะ Skill Visa ตัวนี้นะคะรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยเขาออกมาเพื่อที่จะช่วย support สำหรับอาชีพขาดแคลนนะคะของออสเตรเลียนะคะ ก็อาชีพขาดแคลนของออสเตรเลียเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะทุกคนก็สามารถที่จะสมัครได้นะคะ เป็นอาชีพที่เขาต้องการนะคะ แต่วีซ่าตัวนี้เนี่ยจะต้องมีนายจ้างสปอนเซอร์นะคะ วีซ่าต่อไปนะคะก็คือ Partner Visa ค่ะ Partner Visa นะคะสำหรับใครนะคะที่มีแฟนนะคะเป็นชาวออสเตรเลียจะให้เขาสมัครวีซ่าตัวนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสมัคร PR นะคะเป็น Permanent Resident แล้วก็สามารถสมัครเป็น Citizenship ของออสเตรเลียได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ฝนทำวิดีโอแบบเต็มๆนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ สมัครยังไงนะคะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีกฎกติกายังไงในการสมัครวีซ่าที่ฝนพูดถึงมานี้นะคะ ในช่อง YouTube ของฝนนะคะที่ Rainy Day Station นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่โปรไฟล์ของฝนฝนมีลิงก์ไว้ให้ แล้วเจอกันนะคะ Bye.